เราจะไปไหนกันคะครูปาน
เรากำลังจะไป แดนสุขาวดี ที่มีดอกไม้เยอะๆครับ ไปปากคลองตลาดครับ
มาทำอะไรคะ
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำปี
ไม่มี
รู้ล็อกยัง ได้แล้ว ว้าว นี่ร้านนี้เราซื้อประจำนะครับ โอ้
กุหลาบวากิว
สวยอ่ะ
ครูปานเลือกดอกไม้จากอะไรคะ
เลือกจาก ความสวยงาม
ไม่มีหลักการเลย
ชอบ มีหลักการชอบสีชอบฟอร์มอะไรก็เลือกเอา ตัวนี้เรียกว่ากำมะหยี่ แดงๆหน่อยกำมะหยี่ แล้วก็อันนี้ถูกมาก กำละ100
อันนี้ดอกอะไรคะ
อันนี้ดอกดาเลียมั้ง เป็นดาเลียโอ้แต่เก่า เก่าแล้วอ่ะ
ค่ะเซลล์100 เดียว
ร้อยเดียว สวยนะ เอาไปด้วยครับ
เอาไหมคะ
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Stay a minute,
ไปเรียบร้อย
หนาวไหม
หนาวมากนึกว่าหิมะตก ดูดิแว่นเป็นหลอเป็นไอน้ำหมดแล้ว กำลัง จัดดอกไม้ครับอันนี้มีดอกเดียวสวยมาก แจกันหนึ่งอันจบ สวยเลย วันนี้นะครับเรามี ดอกไม้นี่ กุหลาบริ้วสวยมาก
กุหลาบวากิว
อันนี้ค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นกุหลาบพันธุ์ หายากนิดนึง การจัดดอกไม้เราจะต้องดูว่าดอกไม้เราเยอะแค่ไหนก่อนนะครับแล้วค่อยหาแจกัน อ้าว หมกเม็ด โดนแม่ค้าหมกเม็ดมันน่าจะหลายวันมาแล้วนะฮะ อันนี้เราต้องเด็ดออกนะครับเพราะว่ามันเน่าแล้วมันเสียแล้ว แต่อันอื่นยังโอเค กุหลาบนะครับครูปานจะเอา ใบออกให้หมดนะครับ คิดว่าน่าจะได้กำเล็กนิดเดียว นะเพราะว่าดอกไม้มีอยู่ประมาณ10 ดอกนะครับแล้วก็ตัดก้านออกเลย เอาให้ยาวพอประมาณนะครับไม่เอาทั้งหมดเพราะว่าเวลาเรากำดูแล้วเนี่ยเราต้องดูว่า ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแจกันหนึ่งแจกันเนี่ย ถ้าเราใช้แจกันใหญ่นะครับมันก็จะหลวม นะไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะครับครูปานชอบสีแล้วก็เนี่ย มันมีลายในกลีบอ่ะโอ้สวยมากเลย เนี่ยให้ดู สวยจังเลยอ่ะแต่ละกลีบเนี่ย รีดใบให้เสร็จก่อน ครูปานมีแจกันเยอะมากครับหลายขนาดเรามีพร้อมครับเพราะว่าเราเป็นคนชอบจัดดอกไม้อ่ะทีนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าประมาณทั้งหมดมันจะประมาณนี้นะครับเราจะได้กำเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะ แล้วก็ วิธีจัดก็คือเราครูปันจะไม่มิกซ์ดอกไม้อื่น ครูปันจะจัดเป็นทีละแจกันที่เป็นดอกไม้ชนิดเดียวกันนะครับ มันก็ง่ายสำหรับเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำหรือเวลาที่มันเหี่ยวอะไรเงี้ยครับมันก็จะเหี่ยวไปพร้อมๆกันนะเวลาจัดนะครับเอามาหนึ่งอัน จับแบบนี้ แล้วก็เรียง อันนี้นะครับ ให้เรียงก้านไปทางเดียวกัน เนี่ยนะครับ วางเฉียงๆแบบนี้ วางเฉียงๆ แล้วเราก็ดูว่าตรงเนี้ยมันจะค่อยๆกลมไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องวางลดหลั่นกันไป ค่อยๆลดความสูงลงมานิดเดียวนะครับ ไม่ใช่แบบไม่ได้เยอะเลยทีเดียวนะ ค่อยๆลงมาแล้วก็เห็นไหมครับ วางเอียง เฉียงไปทางเดียว การวางเอียงแบบนี้ครับ มันจะทำให้เวลาเราปักแจกันไปแล้ว เราสามารถไป หมุนไป adjust มันได้เห็นไหมครับ ได้กำนิดเดียวเอง อันนี้คือดอกไม้ 10 ดอกนะครับ แล้วก็เราก็สามารถขยับก้านขึ้นลงได้ เราก็ดูว่า อ่ะพอเราได้แบบนี้ปั๊บ เราก็จะรู้แล้วว่า ปริมาณดอกไม้เราเท่านี้แจกันเราควรจะเป็นอันไหน ถ้าเป็นแจกันนี้อ่ะ จะได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าพอแจกันนี้ปุ๊บมันก็จะจุกกระหลูไปหน่อยเห็นไหมครับ ดอกไม้มันจะโผล่ขึ้นมานิดเดียวแค่นี้ อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ แต่ว่า เวลาจัดมาคือความสูงเห็นไหมครับ ความสูงกับความป้านของความกลมของดอกไม้อะ มันพอดีกัน แต่ว่า ครูบาไม่แน่ใจว่าสมมุติเราจัดไปแล้วเนี่ย ก้านมันจะอยู่ในนี้เลยไหม มันจะอยู่พอดีไหม แต่ก็น่าจะสวยนะอันเนี้ย เดี๋ยวดูซิว่ามีแจกันอื่นที่แบบเข้ากันมากกว่านี้ไหม ต้องเป็นแจกันที่ปากประมาณนี้ ปากกว้างประมาณ เนี่ยเห็นไหมฮะ เท่านี้1 เหรียญบาทอะไรเงี้ย ดูซิว่าแจกันในนี้เราได้ไหม อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ อันนี้สวยเลย เพราะว่าแต่ก้านมันจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน เวลาเราใส่เข้าไปนะครับ เราก็ดูว่า ตรงนี้มันจะสูงประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องตัดก้านอย่าให้ยาวเท่าก้นอันนี้นะ เราไม่ควรจะยาวเท่าก้น เพราะว่าเวลาถ้ายาวเท่าก้นปุ๊บมันจะโผล่ขึ้นมา ดอกไม้มันจะไม่ลงลงไปตามฟอร์มที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดให้มันเหลือประมาณเท่านี้ นะครับ เหลือประมาณ2 นิ้ว จากก้นขวดนะครับ อ่ะลองดูซิจากตรงนี้ 2 นิ้วจากก้นขวดก็ประมาณตรงนี้ เราก็ตัดเฉียงนะครับ จริงๆอ่ะเขาแนะนำให้ตัดใต้น้ำนะครับ แล้วเซลล์ของก้านดอกไม้เนี่ยมันจะดูดน้ำทันที แต่ว่าเราเอาแค่ นิดหน่อยอ่ะ ดูซิว่ามันจะพอดีไหมปึ๊บลงไป เห็นไหมครับ ลงไปได้พอดีเลย เห็นไหมวิธีการจัดง่ายๆนะครับ มันก็จะเป็น hand tie bouquet แบบนี้ แล้วเราสามารถดึงดอกไม้เราขึ้นมาอีกได้ เพื่อให้มัน ความสูงมันได้ เราก็ดูซิว่าเราชอบไหม ไม่ชอบ <laughs> เพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันควรจะมีอะไรห้อยๆลงมาเป็นแบบเหมือน อันแจกันนี้มันเหมาะกับดอกไม้ที่เป็นพุ่มแบบ มีการโค้งของกิ่งด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนแจกันใหม่ อันนี้สวยกว่า
อันนี้คืออันแรกที่เราเลือกตอนแรกใช่ไหม
อันเนี้ยสวยกว่า
มันสวยกว่ายังไงอะคะ
มัน สีมันไม่แข่งกับดอกไม้ด้วยครับ มันทำให้ดอกไม้ เด่นแล้วก็เห็นเป็นก้านลงมาข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้ยาวใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนช่อดอกไม้ขึ้นมา มันก็ สวยกว่า นะ อันนี้คือดอกรักเร่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเราสงสารมันว่ามันเซลล์อยู่ เราก็เลย ซื้อมานะครับ เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่ากำมันอยู่ประมาณนี้นะครับ ดอกรักเร่นี่เป็นดอกไม้ที่ทนนะครับ ทนมาก แล้วก็อันนี้เขาลิดใบให้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าปกติราคามันจะ ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามันเป็นไม้เมืองนอกนะครับ
แต่ทำไมชื่อรักเร่ล่ะ
อ๋อก็ชื่อไทยก็ชื่อรักเร่ มันก็ปลูกที่เมืองไทยได้ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เรียงกันแบบเดิมนะ เราจะได้ช่อที่ประมาณนี้ ทีนี้เราใส่แจกันครูปานว่าแจกันเนี่ย น่าจะเหมาะ แล้วก็ให้มันแบบว่า เพราะว่าแจกันนี้ปากแคบแล้วก็ก้นป้านนะครับ อ่ะแล้วก็ดูว่าเหมือนเดิม ดูเท่านี้นะครับ แล้วก็ตัดลงมาประมาณ เกือบถึง เว้นไว้ประมาณ2นิ้วนะ แล้วก็ ตัดกิ่งไปเลยนะครับ เห็นไหมเราตัดก้านทิ้งไปเยอะมาก อ่ะทีนี้เราก็จะได้แจกันที่ เป๊ะเชะสวยงาม เห็นไหมครับ
ดูง่ายมากเลยอ่ะ
แค่นี้เองนะเราสามารถเวลาแจกันเป็นแบบนี้เราสามารถจะแบบ ก้นแจกันมันป้านใช่ไหมเราสามารถขยับดอกไม้เราให้มัน ขึ้นลงได้หรือให้มันออกมากว้างขึ้นได้ เห็นไหมครับสวยแล้ว นี่ก็ก้านเล็กๆอันนี้ครับ อย่าทิ้งนะครับเพราะว่ามันอยู่ได้ มันอยู่ต่อได้อีก สวยดีเอาไว้ใส่แบบ แจกันเล็กๆวางโต๊ะอะไรเงี้ยนะ มันสามารถใส่ แจกันอันนี้ได้เล็กๆน่ารักดีเห็นไหม ติ้งอย่างนี้ เดี๋ยวไปใส่น้ำก่อน ตัดไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นกำเล็กๆครับเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ทั้งก้านนะ เวลาที่เราได้กุหลาบมาถ้าเราอยากให้มันอยู่นานๆนะครับ ให้ลิดใบออกให้หมดนะเหตุผลที่เราลิดใบก็คือมันจะได้ไม่ต้องมาแย่งน้ำที่มันดูดมาจากแจกันของเรานะครับเราก็ลิดใบออกให้หมดเลย ใบมันก็จะ แย่งน้ำมันทำให้ดอกเหี่ยวเร็วด้วย ระวังหนามนะครับ พันธุ์นี้มีหนามด้วย ส่วนใหญ่กุหลาบก็จะมีหนามครับ โดยเฉพาะกุหลาบหนู กุหลาบของไทยอย่างเงี้ย หนามเยอะมาก แต่มันก็จะมีบางพันธุ์ที่เขาแบบบรีดมาแล้วให้มันไม่มีหนามนะ แบบเมื่อกี้เนี่ย กุหลาบอันเนี้ย กุหลาบ วากิวที่เราเรียกเนี่ย กุหลาบริ้วเนี่ยไม่มีหนาม เห็นไหมว่ามันกุหลาบมันเริ่มเก่าแล้ว แต่สีมันยังสวยอยู่ครับ สีมันสวยมาก สีแดงก่ำ
เหตุผลที่เขาลดราคาถูกไหมคะ
ใช่ เราก็สงสารมัน อ่ะ จัดเหมือนเดิมนะครับ วางเอียง แบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่ระดับไปนะครับ ตรงกลางให้มันสูงหน่อย เห็นไหมครับ ขอบรอบๆเนี่ย ให้มันกลมอย่างนี้ ทีนี้ก็ดูแจกเลือกแจกัน แจกันแดงอันนี้ก็สวยดี อยากได้
นี่มันแก้วน้ำไม่ใช่เหรอคะครูวัน
แก้วน้ำแต่สามารถเป็นแจกันได้ครับ เราดูนะครับว่าเราจะตัดแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันบานมาประมาณนี้ เราก็ต้อง ตัดให้เหลือสเปซตรงนี้นะครับ นี่ เราก็จะใส่เข้าไป มันก็จะพอดีเป๊ะ เห็นไหม พอดีเลยแล้วกลมเลย ตรงนี้สีสวยมาก อ่ะ วางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปหาที่วางสวยๆนะครับ